ร่วมกันทำมาหากินก่อสร้างร่างตัวให้เจริญใน ศีลทานภาวนา
อืม
โอ้บุญของเจ้านี่หลาย
อืม
ได้มาขวนขวายทำดี
สาธุสาธุ
บุญเจ้าหลาย <laughs> โอ้เสียเสียบ่อหอลูหูฮุกนวลสิงกือหรือเห่าเตี่ยนาง
อ๋อ
หาโพธิสัตว์เชียงซื้อสีหายเหล่าต้าพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงคุ้มครองและเมตตา
สาธุ
โอ้นี่
มาเยอะ
อรหันต์ center Buddhist center Buddhist
อืม
เราซื้อกงปอหอหูฮุกเราซื้อปูหูฮุกเจียงไหเหล่าต้า
อืม
ข้าแต่มหาโพธิสัตว์ท่านเมตตาหน่อย สัตว์โลกกำลังเบื่อ กำลังเบื่อ ไม่อยากอยู่โลกมนุษย์แล้ว ฮ่าใคร กายสงครามมึงเหนื่อย
อืม
โอ้นี่กวงสีเทียงไห้เราเสียบอหอเสียนั่งห่อห่อตัวเฉียตัวเสีย
อืม
<laughs> โอ้โหเหลือสิโกสิโกสิ